พี่จีเล่นกีตาร์ใช่ไหม
ใช่
เอาพี่แฟรงก์ก็เล่นได้ว่ะพี่แฟรงก์เป็น วง
มา featuring หน่อย
โทษครับ พี่ไปเอาข่าวมาจากไหนคนเล่นกีตาร์
พี่โจ้บอกเมื่อกี้ ไม่เป็นเฮ้ยถึงขนาดมีวงแล้วต้องเล่นได้เด็กพี่
มาถึงขนาดนี้
ถึงขนาดมีวงแล้วต้องเล่นได้
ตี percussion
percussion นี่ก็ใช้ดีด้วยพี่
เป็น
เอาให้ดู
เขย่าเขย่าเงี้ยได้ แต่มันจะไม่ดูกินแรงเพื่อนไปหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่แฟรงค์ร้องดีกว่า อ๋อที่เล็บหลุด อ๋อมือกีตาร์วันนี้ตีไม่ได้เล็บหลุดแล้ว
วันนี้มือกีตาร์เล็บหลุด
จะร้องอะไรนะคืนจันทร์
คืนจันทร์
คืนจันทร์แล้วเอาให้ไข่เขย่า ได้ไหม
พี่แฟงอ่ะ แต่ก็คืนจันทร์มันไม่มี
กลุ่ม
มีคอร์ด iPad มีคอร์ด iPad อ๋อตรงนี้อับสัญญาณมาหาคอร์ดไม่ได้
เดี๋ยวแล้วกันเราจะไปพร้อมๆกันจ้ะ
แตงอยู่นู่น
ขอให้ทุกคนทนฟังนิดนึงนะดูเสียงสิ Unlovable Unlovable พี่ร้องได้แต่พี่จำเนื้อได้ไม่หมดนะน้อง
อะไรเบอร์เบอร์นะ
เฮ้ย Unlovable
พี่แบงค์จำได้พี่แบงค์ร้องได้
โจรักพี่แฟงมาก
ช่วยปรึกษากันนิดนึง อยากฟังเพลงเฉือน
เฉือน
เขาร้องเพลงมันไม่ดังน้องเขาร้องไม่เป็นหรอก
พี่เคยถามไหมว่าผมเล่นได้หรือเปล่า
พูดเมื่อกี้
พี่เคยถามผมไหมว่าผมเล่นได้หรือเปล่า
แต่ว่าทีมแอคชั่นเล่นได้ก็มีนะ
เล็บหลุดไปแล้วไงคนเล่นได้
คนเล่นได้เล็บหลุดไปแล้ว ปิ๊กก็มีนี่ปิ๊กก็มี
ปิ๊กก็มีนี่
ปิ๊กบ้านไปแล้วเนี่ยปิ๊กอ่ะ
พี่เลยพี่คนนั้นอ่ะ
เสียงปรบมือให้กับพี่ดอน
เลย
พี่ดอนนี่ก็เป็นคนคุมเสียงในสตูดิโอ
อ๋อ
ครับคอย
คุมยังไงพี่คุมยังไง
คุมเสียงไงคอยปล่อยเสียงออกจากเสียงมงเสียงไมค์อะไรถ้าวันไหนช่องแอคชั่นไม่มีเสียงความผิดไอ้นี่
จีจังไปไหน
บุษบาอะไรพี่
เล่นได้
ร้องด้วยนะร้องไม่ได้ เอาร้องได้เดี๋ยวผมเป็นเดี๋ยวผมอุทิศตัวเป็นขาไม้ให้พี่
อะไร
เราเห็นคุณเป็นเดอะสตาร์มานานแล้วเห็นคุณพูดอย่างเดียวคุณไม่เคยร้องเลยวันนี้อยากฟังคุณร้องว่าง
ใช่ใช่
เขาเลยให้พูดอย่างเดียวไง
ไม่
สัญญาไหมสัญญาไหมว่าร้องจบจะไม่โห่ <laughs>
ไม่
ระดับ
ก่อนพี่ร้อง
ระดับเล่นละครเวทีแล้วเนี่ยร้องได้
เอาไข่ไปปิ้งเลย
แฟนซ้ำอูกูยัง
มิวกูด้วย
มี
ไปออกรายการมา
ฮัลโหล
ขอไข่ครับ
ขอไข่ขอขวดอยู่ไหนขอขวดอยู่ข้าง
ๆบอกว่าไม่นะไม่นะอย่าเอาไม้มาถือ
ต้องลองแล้วแหละ
เห็นไหมครับ เขายังทำงานอยู่คุณดน ปลดไม้ออกจากขาหนีบของดิวเดอะสตาร์ คุณไม้เอาไม้ติดขาหนีบวิชาใหม่แล้วครับ ผมทำงานมา10 ปีไม่เคยเอามาใครไม้มาติดขาหนีบอ๋อ
เดี๋ยวจะติดที่
คุณจะเปลี่ยนขาหนีบมานะฮะ
ตอนนี้แม่ย่านางกีตาร์รู้สึก
พี่ครับคอกีตาร์พี่ยังทิ่มหน้าผมแล้วครับ
ทุกอย่างเลยอ่ะปรับเสียง
คุณครับ คุณครับผมตื่นเต้นมากเลยนะครับอย่ายื้อให้มานานกว่านี้เลยครับ
แบตหมดแล้วลองมัน
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องใช้นี่ก็ใช้นี่ก็ได้พวงกุญแจห้องอ่ะ
ใหญ่มาก
โอ้โหมีเรื่องกันเนาะเอาตีกันได้
ใหญ่มาก
ใช่ มันใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆมันใหญ่มากจริงเย้
เพลงอะไรเพลงอะไร
พี่จะร้องเพลงอะไร บุญบา
คืนจันทร์ไหม
คืนจันทร์คืนจันทร์
เอาพอเล่นไม่เป็นครับปัญหาเดิมครับปัญหาเดิมครับปัญหาเดิมเอาเพลงที่เล่นเป็นฮะเอาเพลงที่เล่นเป็นฮะ
เพลงแม่นาคอ่ะที่ร้องในแม่นาค
ยังไม่เดือดยังไม่เดือดเนี่ย
ร้องอยู่แค่นั้นนะ
เรื่องร้องให้ยังไม่เดือดยังไม่เดือด จริงๆอันอื่นร้องแบบตามเขามีลายของตัวเองเลยเสียงตัวเองชัดๆเลย ยังไม่เดือด
อยู่เท่านั้น
รีบเข้ารีบพัด
ไม่เดือด
สามประโยค
ก่อนปรึกษาเขาก่อนร้องเพลงอะไรนะ
ร้องเพลงอะไร
เพลงอะไร
ไม่มีรูโหว่เนี่ย
ไม่มีตรงกลางใช่ไม่ได้
อ้าว
หยุด
จะเจอกันไหม
เพลงแรกก็จะให้กูหยุดซะแล้ว ให้ฉันดูแลเธอแหลมแหนมนรเดช
ดีดไม่ได้
ก็เป็นคนธรรมดาไม่
ใช่เซ่
ใส่ลูกชิ้น5 ใบ
อะไรของแกวะ
ไม่พิเศษไง
ไม่พิเศษไง
เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวร้องไม่ได้ร้องไม่ได้
ลองไม่ได้
กลัวความมืดร้องไปแล้ว
อ้ำเอา
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
เอาหนังสือเพลงมาดีกว่า
อยู่ที่แม่แน่เลยโทรศัพท์ไม่ก็ใครเอาไปใคร
เอางี้ไหม ผมรู้ว่าดิวจะต้องรู้ว่า แฟนคลับคนไหนว่าดิวเนี่ยร้องเพลงเป็น
เขียดไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
นะถ้าร้องเป็นคุณมานั่งฟังมึงทำไมวะอะไรนะ
ร้องเป็นกูร้องฟังเอง หายใจยังเพี้ยน ตัวเองนี่แหละ
ขอตัวหนาๆเลยนะ
พี่บอลครับ
ชูไหมอ่ะชูไหม
พี่เรียกสิ่งนี้ว่าหนังสือเพลงเหรอครับ ผมเรียกว่าวัสดุเหลือใช้ครับพี่
พี่ไปเช็ดอะไรมาก่อน
จับเบาๆจับเบาๆครับจับเบาๆเดี๋ยวนี่กรมศิลป์ธรรมดาเอาครับ ที่หลังใส่ถุงมือยางด้วยนะฮะจะจับอะไรพวกนี้ไปโรงโบราณวัตถุ อย่าให้บาดมือนะพยัคฆ์
โทรศัพท์อยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
ดาวกอดหมอนกอดหมอนกอดหมอน
กอดหมอนได้กอดหมอนนะ
กอดหมอนมองดูข้างฝา
แล้วจะเอาไปทำไม บอกไม่ได้ โอ้ยหมอก็ทำนิ้วให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วย เจ๋งอ่ะ
อันนี้ไปฉีดเพิ่มซิลิโคนนิ้ว
ซิลิโคนนิ้ว
เดี๋ยวเครื่องไอ้ตาลโทร
ได้เขาขอ
ฮัลโหล
ปล่อยไม่ได้ตายมา อันนี้มือ percussion เลยไปนั่งที่อื่น โอ๊ยขอโทษจักรแล้อุ่นใช่นะ มานี่นะมาใกล้ๆ คิด น้าคิดว่าผมจำเนื้อได้เหรอครับอายุปูนนี้แล้ว ไอเพลงนี้ก็สมัยปี 3
โอ้
ผู้บริหารพูดอย่างนี้ก็ไม่กล้าโต้ตอบครับ นะ เห็นครับ เป็นตัวกันนะ